น้ำตกนะครับวันนี้วันนี้น้ำตกนะฮะน้ำตกหมูครับสามชั้นที่สวยนะ ย่างก่อนตอนนี้ย่างก่อน ผักแกล้มเราก็มีนะครับวันนี้ ผักแกล้มเราอย่างดีครับ
ได้บ่
ย่างต่อนะครับ น้ำตกนะครับ ย่างพอแต่ เฮิมเฮิม ก็ถามว่าอะไรคือเฮิมเฮิมผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ไม่ใช่ลูกลูก รู้ภาษาลาวนิดนึงนะฮะแต่คน คนบ้านเรานะฮะ เครื่องเคียงเราก็มีครับนี่ครับ ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ แตงกวาแกล้มครับถั่วฝักยาวหอมแดงมะนาว นี่ครับเดี๋ยวรอย่างทำน้ำตก ผงนัวครับแป้งนัวครับติดโลโก้ก่อนครับเขาไม่ได้สนับสนุนเรา น้ำปลา โอ้มันแตกขนาดเลยตาแซ่บขนาดพี่น้องเลย หอม ได้ได้พ่อใหญ่มาเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่ขึ้นน้ำตกให้กินเด้อมันนี่เด้อ อันนี้ก็เตรียมเครื่องไว้เด้อครับพี่น้องอันนี้หั่นมาได้ละเด้อเนี่ย กำลังแซ่บเลยเนี่ยโอ้สุดยอดเลย คักขนาด เครื่องเตรียมเครื่อง จะข้าวหนึ่งครับเดี๋ยวทาย่างอีกชุดหนึ่ง พ่อใหญ่กำลังย่างอยู่แล้วเนี่ยมื้อนี้แซ่บ
แซ่บ
แซ่บป่ะครับ
แซ่บมื้อนี้แซ่บ
ต่อชุดนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเฮ็ด ครับ มาหั่นนะย่างเสร็จแล้วครับ มาหั่นมาซอย โอ้ขักลายพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด โอ้โหครับทำมีเลย
แซ่บแซ่บ
หั่นซอย นี่น้ำตกนะครับวันนี้
กินทุกๆก็รอเคียง
ติดมันนิดหนึ่งจะอร่อยครับ จะได้รสชาติในการทาน เนื้อเนื้อติดมันนิดหนึ่ง
หั่นบางๆใหญ่ๆ
ครับ แล้วไปปรุงครับเดี๋ยว เครื่องปรุงเรานะครับ ครู่นะครับ ครับมันนี่ครัวลุงปอครับรัวครัวลุงปอเด้อมันนี่เด้อแซ่บหมูน้ำตกสามชั้น คือส่วนกิน ปรุงครับปรุงครับต่อไป มีอย่างไรครับเนี่ย มีเป็น โอ้ขวบว่านวะนี่พริกนี่ แซ่บหอมขนาดเลย
ผงปราศจาก
เผ็ดหลายแซ่บหลายเผ็ดน้อยแซ่บน้อยพี่น้อง
ครับ ไปวะ
อันนี้ก็ตามด้วยผงนัวนะครับบ่บ่มีโลโก้นะครับผงนัวผม โอเคของ ผงนัวผงนัว
ก็ย้อนหลังปืนวะ มันไม่ได้ใจหรอก
ผงนัวเฮาเนาะแซ่บหลาย
ใส่ได้ใส่
น้ำปลาครับน้ำปลา
จ่าย มั่นใจในฝีมือเหรอ เออวันวันเออแล้วก็วัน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 
โคกเด้อบัดนี้เด้อครับ
แล้วก็
โคกกันจังน้อยนะโคกกันมันเข้ากันเนี่ยจังน้อยนึงมันสิแซ่บ อ่า เก็บผักก่อน ครอบครัวใหญ่ครับเฮ็ดหลายในจังน้อยครอบครัวใหญ่สี่ห้าคนครับ หอมอยู่ผีเด้อ หอมเราก็เตรียมไว้แล้วครับโอเคใส่ไปเลย ใส่เลยเทเลย โคกไปนี่ หอมข้าวเหนียวเด้อมันจำข้าวเหนียว โอเคครับเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายมีข้าวเหนียวเนี่ยจำกัน โอเคเนาะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยว อีกถัดไปสิเฮ็ดส่วนกินอีกเมนูหนึ่ง เมนูบ้านๆนะครับพี่น้องโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ